สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก channel วัตฟอร์ด Raptor และวันนี้ผมจะพามาดู ฟอร์ด Raptor นะครับคันนี้ราคา 1,769,000 บาทนะคันนี้ แต่ง ทรงเมกานะ ใส่ล้อ 22 ยาง 33 นิ้วนะครับผมอ่ะมาดูกัน ว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ชุดกันชนหน้าเนี่ยเป็น ชุด Hamer นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Atlas นะครับเห็นไหมเขาจะมีไฟแบบ 2 step นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไฟเลี้ยวได้ด้วย แล้วก็มี ไฟหรี่นะครับนี่ เห็นไหม รุ่นนี้ราคา1.7 ล้านเนี่ยยังไม่รวมชุดแต่งนะครับผมอ่ะ ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยได้เป็นแบบ Matrix LED นะครับผมความพิเศษของตัวนี้ก็คือจะ สามารถที่จะ เปิดปิดไฟสูงออโต้ได้นะครับผมโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมรุ่นนี้ มีถอยจอดให้นะครับผมมีออปชั่นถอยจอดนะครับ มี Adaptive Cruise Control ติดมาให้กับตัวรถเลยนะครับผมเซ็นเซอร์รอบคัน 12 จุดกล้อง 360 องศารอบคันนะฮะ นี่ฮะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นของเดิมนะครับผมตัวนี้ทรง Raptor V6 นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับดีเซลนะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว Gen 1 นะครับตัว Gen 1 ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตัวโช้คอัพเนี่ยเป็นของ Fox นะครับผม Fox 2.5 นะครับผมตัวนี้เป็น นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเป็น internal bypass นะสำหรับตัวนี้นะครับผมมี สปริงมากับโช้คเลยนะครับผมสำหรับตัว 2 เครื่อง 2,000 เนี่ยจะแตกต่างกับตัว 3,000 Twin Turbo ก็คือจะเป็นโช้คอัพแบบ ไม่มี live valve ตัวนี้ไม่มี live valve นะฮะแล้วก็ ไม่สามารถปรับ โช้คอัพได้นะครับผม นี่ คันนี้ทำอะไรกับมันบ้างนะ อ่ะมาดูปีกนกของเดิมเนี่ยถอดออกนะครับเปลี่ยนนะครับผมก็ คันนี้ทำการยกสูงขึ้นไปนะครับผม เป็นสเต็ปยกสูงใส่ล้อ ขอบ 22 นะเห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมขอบ 22 นิ้วนะครับผมออฟเซ็ตเนี่ย ลบ 44 นะครับผม ตัวออฟเซ็ตลบหมายความว่าระยะห่างระหว่างตัวขอบล้อกับตัว จุดยึดล้อนะครับผมเนี่ยอันนี้ ลบ 44 มิลลิเมตรนะครับผมตัวยางเนี่ยเป็นยาง AMP all terrain นะครับผมตัวนี้เป็นยางที่ เป็น all terrain ก็จะเงียบแล้วก็นุ่มกว่าตัว MT นะครับผมสังเกตว่าดอกเขาจะ บั้งเขาจะเล็กๆนะเห็นไหม แล้วก็มีแบบ อะไรเขาเรียกอะไรร่องระบายลมนะครับผม นี่ฮะ ยางตัวนี้ไซส์33นะครับ 12.5 ขอบ 22 นะครับผมก็จะเป็นแบบทรงเมกาแก้ม บางๆนิดนึงนะครับ ทีนี้การใส่ล้อแบบนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องเลี้ยวติดนะครับผมนี่เราก็จะทำการปัดแต่งซุ้มนะครับผมสำหรับ ยาง 33 เนี่ยก็ ไม่ได้ติดเยอะนะครับผมไม่ได้ติดเยอะเนี่ย ก็แต่งซุ้มนิดหน่อยนะครับผมเห็นไหม งานเนียนกริบเหมือนกับ ออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ด้านข้างนะครับผมติดสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่เป็นไง ก็เป็น ลูกค้าแนวแบบสายฮาร์เลย์นะผมครับฮาร์เลย์นะนี่ สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็เป็นงาน inkjet นะครับผมปริ้นนะฮะปริ้น แล้วก็ดีไซน์มาใหม่เลยสำหรับ ลูกค้าคันนี้โดยเฉพาะนะครับผม ด้านหลังก็ ล้อเนี่ยใส่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องยกนะฮะ ตัวโช้คอัพด้านหลังเนี่ยเป็น coilover shock นะรุ่นนี้จะสูงด้วยสปริงนะครับผมส่วนช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Watt link นะครับผม Watt link ก็คือ จะเป็นแขนนะครับผมเป็นแขนไขว้นะทำหน้าที่กด ล้อด้านหลังเนี่ยไม่ให้ลอยนะเวลาเราขับขี่ ทุกย่านความเร็วหรือว่าเวลาเราเข้าโค้งนะฮะก็ตัวนี้ล้อจะไม่ลอยนะมันจะพยายามกดล้อให้แบบว่าติดถนนมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ทำให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะครับผม ตัวโช้คอัพด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ internal bypass นะมีกระบอก sub tank แยกนะแต่ว่า จะมีการเดินน้ำมันเนี่ย <coughs> อยู่ด้านในนะครับผมมี 2 ชั้นนะเป็นบายพาสมี 2 ชั้นก็คือ มันจะมีระยะยุบอยู่ 2 ชั้นนะสำหรับ <coughs> การขับขี่แบบ ทางเรียบธรรมดาเนี่ยก็จะใช้ชั้นแรกนะถ้าเกิดเป็นแบบออฟโรดเนี่ยมันก็จะมีแบบ อีกวาล์วหนึ่งนะมันจะเปิดนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นดีเซลนะครับผมจะแตกต่างกับ 3,000 นะครับผม รุ่นเนี้ย Ford รุ่นเนี้ยสามารถที่จะใส่ราวหลังคาได้โดยไม่ต้องเจาะนะอันนี้เขาก็คือเราต้องดึงแถบยางที่อยู่ตรงนี้ออกนะครับผมแล้วก็มันก็จะมีรูนะสำหรับ ใส่ราวหลังคาหรือว่า roll bar แบบประมาณนี้นะครับผมรุ่นนี้ก็เป็นแบบเขาเรียก flat rack นะเป็น คล้ายๆ rack เรียบๆนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งพวก อะไรอะ เต็นท์นะที่เป็นแบบ hard shield ได้นะผมเป็นเต็นท์แบบว่าที่เป็นการ์ดแข็งสามารถแบบเปิด แบบคลิกเดียวได้เลยนะครับผมเห็นไหม <coughs> ชุดนี้เป็นของ Hamer นะครับผมตัวนี้นะนี่เป็น Hamer Rack นะครับผมก็ เห็นไหมเขาจะมีช่อง ไว้สอดอุปกรณ์ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะติดไฟข้างบนได้นะนี่เห็นไหม ก็สามารถ custom ไฟได้นะครับผม ตัวหลังคาเนี่ยของ Ford เนี่ยรับน้ำหนักได้100 กิโลกรัมนะครับผมสำหรับรถเดิมๆนะถ้า เราวิ่งอยู่เนี่ยรับน้ำหนักได้100นะครับผมถ้าเราจอดรับน้ำหนักได้250โลนะครับผมสำหรับ ตัว Ford รุ่นนี้นะครับผม ตัว roll bar นะครับผมตัวนี้โคตรแพงบอกเลยว่า เป็นการต่อยอดมาจากตัว Warrior นะครับผมตัวนี้ก็คือถ้าประมาณนี้ก็คือ Warrior ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบมีแขนยาวจนสุดกระบะเลยนะครับผม แล้วก็ออปชันพิเศษของตัวนี้นะครับ มีไฟด้านบนเห็นไหมฮะไฟด้านบน4ดวงนะครับผมตัวนี้มันจะมีรีโมทในการควบคุมปิดเปิดขึ้นมานะครับผม แต่ว่า ตัวนี้มันก็ นะ อาจจะต่ำไปหน่อยเพราะว่า <laughs> มันมี rack บังอยู่นะครับผมถ้าไม่มี rack เนี่ยจะโอเคนะสำหรับมุมมองของตัวนี้นะฮะ ทรงด้านท้ายก็มานี่ครับใครไม่อยากล้นเนี่ยก็ใส่ออฟเซ็ตที่เป็นแบบ-18 ก็ได้หรือว่า-24นะครับผมอันนี้เป็น-44นะก็จะล้นประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากมีปัญหากับ เวลาเข้าด่านก็ใส่ออฟเซ็ตที่เป็น บวกนะแต่ว่า ทรงมันก็จะไม่ได้แบบนี้นะ ฝาท้ายนะครับผมฝาท้ายตัวนี้เป็นงานของ Y นะครับผมตัวนี้ ครอบ ทับโลโก้เดิมเข้าไปเลยนะสังเกตว่างานเขาจะแบบว่าหนาออกมาเลยแบบ เห็นไหม ยื่นออกมาประมาณ2นิ้วนะครับผมก็ custom สีให้แบบเป็นแบบเดียวกับตัวรถนะฮะ นี่ ไฟท้าย รุ่น Raptor ตัวนี้เป็น Full LED นะครับ เนี่ย ตัวฝาท้ายของตัว Raptor เนี่ยมันจะล็อกพร้อม central lock นะฮะเนี่ย นี่คือผมล็อก มันก็จะล็อกด้วย ปลดล็อก มันก็จะปลดล็อกนะฮะแล้วก็มีฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ น้ำหนักเบา สำหรับ Raptor ตัวนี้มีระบบถอยจอดนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มีทำงานร่วมกับเกียร์ e-shifter 10 speed นะซึ่งเป็นเกียร์มอเตอร์ไฟฟ้านะมันจะควบคุม เกียร์ควบคุมพวงมาลัยนะครับควบคุมคันเร่งให้เองนะครับผม โดยที่แบบว่าลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ นี่มันจะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ รอบๆคันแล้วก็พร้อมกับกล้องนะฮะ ตัวท้ายของรุ่นนี้จะมีไฟไม่ใช่เป็นไฟ Full LED นะครับผมแล้วก็จะมีตัว Blind Spot นะตัวนี้ ทำหน้าที่ตรวจจับรถในมุมอับสายตานะครับผมแล้วก็ เวลาเราถอยออกมาจากซองเนี่ยมันก็จะเบรกให้นะครับผม มีระบบเบรกเวลาถอยออกจากซองนะครับผมแล้วก็ ระบบเบรกด้านหน้าด้วยเขาเรียกว่าระบบเบรก AEB นะระบบเบรกความเร็วต่ำเวลาเราขับ รถ ไปติดไฟแดงนะครับผมแล้วก็ มีรถมาตัดหน้าหรือว่ามีคนมาตัดหน้านะก็จะทำงานร่วมกับกล่องอัลตราโซนิกนะครับประมาณนั้นเลย นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Blind Spot นะจะมาแจ้งเตือนตรงนี้นะฮะ คันนี้ก็เป็นสีเทา Conquer Grey นะครับผมนี่เป็นสีพิเศษเฉพาะ Raptor นะฮะ ดูภายในกันบ้างภายในของ Raptor เนี่ยก็ ถือว่ามีความแบบสปอร์ตและดุดันนะเป็นส้มดำนะ โทนส้มดำรุ่นนี้ พวงมาลัยเป็นแบบหนังนะครับผมตัวนี้จะไม่ใช่เป็น Alcantara แบบตัวก่อนนะนี่ ก็เป็นพวงมาลัย3ก้านสปอร์ตแล้วก็มี paddle shift นะฮะ paddle shift ก็ สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์นะครับอันนี้บวกอันนี้ลบนะอันนี้บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ในขณะขับขี่หรือว่าเป็นเกียร์ manual ได้เลยนะครับผม มีโหมด TMS นะครับผมเป็นกลมๆนะตรงกลมๆฮะมีอยู่7โหมดนะ รุ่น Raptor พิเศษก็คือมีโหมดบาฮาซึ่งเป็นโหมดที่แบบว่าใช้ขับขี่ ออฟโรดความเร็วสูงนะฮะ ไฟหน้าออโต้ไม่ต้องทำอะไรเลย มีระบบ Push Start นะฮะลองกดดู หน้าจอ 12 นิ้วนะครับผมเป็นแบบหน้าจอแบบเหมือนมือถือเลย จอกลาง 12 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ ก็มีความละเอียดสูงนะนี่หัวเกียร์แบบ e-shifter นะฮะ อันนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับผม อันนี้โหมดออฟโรดนะอันนี้ถอยจอดนะฮะตัว P นะครับผมก็ถอยจอดได้ง่ายๆเพียงแค่ปุ่มเดียวนะครับผมโหมด TMS ก็สามารถหมุนได้เลยเวลาเราขับขี่เนี่ยมันก็จะมีกราฟิกโชว์ที่หน้าจอนะฮะก็ หมุนที่ความเร็วต่ำกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดที่เป็น four low ให้เราจอดรถที่เกียร์ว่างนะครับผมแล้วก็ถึงจะเข้าเกียร์ได้นะครับผม นี่ ตัวเบาะเนี่ยก็ดีไซน์มาจาก ยานอวกาศไม่ใช่ยานอวกาศตัวเครื่องบินนะ F-15 นะครับผมนี่เบาะ คู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะมีด้านหลังนะครับผม นี่เบาะก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร bucket seat อ่ะ เหมือนกับเบาะรถแข่งนะครับ ก็ตัวหนังก็จะเป็นหนังแท้ผสมกับตัวหนังกลับนะรุ่นนี้ไม่ใช่ Alcantara นะมาดูด้านหลังบ้างนะ ด้านหลังก็ นี่ฮะของเต็มเลยมีน้องชมพูอยู่ในรถด้วยฮะใช่ไหม ครับแอร์แบ็ก7ใบนะสำหรับ Raptor นะคันนี้ก็ติดฟิล์ม เซรามิกจาก โชว์รูมของเรานะที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะฮะสามารถเลือกสีได้นะนี่ ฟิล์มเซรามิกของเราก็ มองจากข้างในเนี่ย มันก็จะสว่างนะแต่เรามองจากข้างนอกเนี่ยคือแบบมันจะเข้มนะทำให้รถดู คมเข้มนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้อ่ะคันนี้เปลี่ยนปีกนกด้วยนะฮะเห็นไหมปีกนกก็เป็นตรงรุ่นนะครับของซันก็ ตัวนี้ ก็จะช่วยให้ในการปรับมุมล้อนะครับได้ดีขึ้นฮะถามว่าเปลี่ยน ได้ไหม กับไม่เปลี่ยนมันก็กึ่งๆเนาะอันนี้เขาก็ทำมานะครับสำหรับตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นไฟที่เป็นออปชันเสริมของ Hummer นะครับผมตัวนี้เขาจะมีจุดยึดของเขานะ สามารถติด อุปกรณ์ต่างๆได้ตรงนี้ก็ติดวินได้นะฮะเนี่ย เนี่ย ตัวนี้เป็น ถาดวินนะครับผมถ้าเรามีวินต้องการติดวินก็ ติดช่องนี้นะครับผม แล้วก็ทะเบียนก็จะพับเก็บได้นะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford เนี่ยก็ทักหาผมได้เบอร์โทร 0917618526 นะครับ ID Line @watford168 นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์วันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ